Hi สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดียามเย็นเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นวัน พุธ วันพฤหัสนะครับ เวลา 6:13 น.นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่กราฟกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กราฟแล้วนะฮะ เช่นเดิมครับ ผมจะใช้สัญญาณ Sigzy เดี๋ยวเช็คก่อน สัญญาณ Sigzy ในการเข้าเทรดนะครับ ตอนนี้เป็นสัญญาณ Sigzy Predator 1 นาทีนะครับ สามารถขอใช้งานได้ฟรีๆนะฮะ ใช้งานได้ฟรีนะครับ ไม่มีรายเดือน นะครับ ถ้าเป็นสัญญาณ 5 นาทีเราจะเสียรายเดือนใช่ไหม อันนี้เราจะใช้ฟรีกันเลยนะครับ ใช้ฟรีมีเงื่อนไขนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ QR Code ด้านนี้นะฮะ เราจะดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าเข้าบ้างไหมนะครับ หลักๆคือผมจะดูสัญญาณ Sigzy เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมาคัดกรองนะครับว่านะครับมันน่าเข้าหรือเปล่านะครับ โดยใช้ indicator นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ indicator มี 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว EMA 25 ตัวนี้นะครับ กับตัว Parabolic SAR จุดๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายเรื่อง การตั้งค่ากันก่อนดีกว่านะครับ ระหว่างรอสัญญาณนะ การตั้งค่านะครับ ตัว EMA 25 นี่นะครับ วิธีการตั้งค่าคือตรงนี้ครับ ตัวชี้วัด นะครับ แล้วก็มาที่ moving average นะครับ ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะ เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บเนี่ยตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 25 ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับเป็น EMA นะเสร็จแล้วก็เซตสีเซตขนาดอะไรตามสะดวก เสร็จแล้วก็กดเลือกใช้นะครับ ของผมเส้นสีม่วงนะออกแบบนี้นะครับ ส่วน Parabolic SAR นี่ง่ายนิดเดียวครับ Parabolic SAR กดตรงนี้ ไปที่moving ไม่ใช่เลยไปที่แนวโน้ม แล้วก็ไปที่ Parabolic SAR ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเลือกใช้ได้เลยนะครับ เป็นค่า default เลยนะครับ ก็จะได้จุดๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูคู่หน่อยดิ GU มันมาGU ทรงดี ผมใส่เงินก่อนนะ โอเค เดี๋ยวกดลงนะ 4 3 2 ไป โอเคนะครับ เราจะเทรดตอนมันเหลือ 2 วินะครับ 2 วิมันชี้แท่งนี้เป็นแท่งแรกนะครับ พอแท่งนี้เหลือ 2 วิเราจะกดเพื่อพยากรณ์ แท่งใหม่นะครับ ว่ามันจะลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมรอใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้ทำไมเราถึงเข้านู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ ตอนนี้มาดูกันก่อนว่าเราจะวินหรือเปล่า หลักการเทรดของเรานะครับ คือเราจะเทรด1ไม้ก่อนนะ ถ้ามันไม่วินคือเหมือนราคามันขึ้นมาเราจะติดลบอยู่นะ เราก็จะพอหมดใกล้หมดเวลาเราจะทบอีกไม้หนึ่งเพื่อกดลงอีกทีหนึ่งนะครับ เงินก็อาจจะใส่เบิ้ลไปนะครับสมมติใส่500แล้วก็ใส่เป็น 1,000 นะครับ เพื่อที่จะทบไม้นะครับ แล้วก็เอากำไรและขาดทุนกลับมานะครับ ตอนนี้มัน ผมต้องเตรียมเงินไว้ก่อนนะเพราะไม่รู้ว่ามันจะดีดขึ้นหรือดีดลงดูราคามันไม่ค่อยชัวร์กดนิ้วไว้ก่อนนะลองดูว่าตรงนี้ถ้าให้เป็นลบผมจะกดลงนะ win นะครับ win สวยๆนะครับ ราคาปริ่มมากเลยนะฮะสงสัยผมได้ราคาดีอยู่นะ เดี๋ยวผมขอ แคปส่งไปหน่อย นะครับก็จะเอาไปโชว์นิดนึงนะครับก็จะมีกลุ่มพูดคุยนะครับ ผมก็เทรดอยู่นะฮะแล้วก็เอาไปโชว์ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปหนึ่งไม้ในไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู EJ ก่อนนะ EJ ใช่ไหมอันอ๋อนี่เป็น EU นี่หว่า EJ อยู่นี่ อ๋อ EJ ก็ส่งดีนะเนี่ย ดีไหมนะ ดูค่อนข้างไซด์เวย์นะ อ่ะเราจะเข้าตามระบบนะครับ เดี๋ยวดูทรงก่อน ผมว่ามันยังไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวผมจะรอราคาดีก็ค่อยกดดีกว่า ถ้ามันไม่ลงชัดเจนจะไม่กดนะดูเหมือนจะต้องทบหรือเปล่าจอดูก่อน รอดูนะรอหมดเวลาก่อน โอ้ GU นี่ก็มีGU น่าสนใจนะGU ผมกดขึ้นนะ GU กดขึ้นโอเค EJ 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 ทันไหม EJ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป EJ ขึ้นไปEJ ผมกดลงนะตอนนี้จัด2คู่เลยนะครับ โอเคนะครับเรารอลุ้นกันดีกว่านะว่ามันจะไปทางไหนนะEJ ผิดค่า EJ ตอนนี้ลงแล้วนะครับ ส่วน GU นะครับ GU ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีลองใส่เงินไว้ก่อน GU กดขึ้นนะ EJ กดลงนะครับ อันนี้เริ่มอันนี้ชัดเจนแล้วเนี่ยแต่อันเนี้ยต้องเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวกดขึ้นนะ โอ้โหเฮ้ย เอา GJ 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 ลง นะครับGU บวกไปนะครับ GU บวกเอา GJ ไปไหนวะเนี่ย แป๊บนึง <laughs> งงGJ อยู่นี่ GU บวกไปนะครับตะกี้ก็ปิ่มเหลือเกิน นะครับเกือบไปเหมือนกันนะฮะ เล่น2คู่ต้องมีสตินิดนึงเหมือนกันนะครับเนี่ย แคปต่อนะครับ แคปต่อนะ แล้วก็ไลค์กันแล้วก็เก็บกำไรกันรัวๆนะครับ โอเค อันนี้จะ win แล้วเนี่ยรอดูกันนะฮะ เราก็จะทบอีกไม้หนึ่งครับในกรณีที่มันไม่ win นะ อันนี้ดู ทรงแล้ว เริ่มน่ากลัวแล้ว G E J E J E J ขึ้น E J ขึ้น โอ้โหดูมันทรงมันจะขึ้นไหมเนี่ย ผมดูก่อนว่าอาจจะไม่ทบไหมจะไม่ทบไม้นี้นะ เพราะว่าดูอาจจะขึ้นต่อนะ เฮ้ยลงเว้ยลงลงไปวินโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยปลาร้าตึง <laughs> โอ้ยมันสะบัดมาให้วินโอ้โหโบ๊ะแบบนี้ทุกครั้งก็ดีสิครับเยี่ยมเลยนะเป็นโบ๊ะที่ดีมากเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดไหมสะบัดมาให้วินมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ปกติมันจะสะบัดให้เสียนะที่สะบัดให้วินนะ แล้วก็วินสวยๆครับนี่3ไม้แล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับราวๆไม่ถึง10นาทีเลยนะฮะ นะไลฟ์กันมาแป๊บเดียวนะครับแหม กำไรเก็บกันมันเหลือเกินนะฮะสัญญาณ Predator ตัวนี้ก็มาเร็วแรงวันหนึ่งก็ 300-400-500 คู่นะ มากันกดกันยิกๆเลยคุณจะกดทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวผมเซตให้มันเหมือนเดิมก่อนดีกว่านะ EJ นะครับ EG นะครับ GU แล้วก็ GU นะครับ อันไหนมันไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ อันนี้ป่ะ โอเคเราเซตให้เหมือนกับตัว Signal เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะมาไหมเนี่ยสัญญาณเนี่ย อธิบายก่อนวิธีการใช้งานของ Indicator นะครับอย่าง EMA 25 เนี่ยนะครับผมจะเข้าในช่วงกับเทรนด์มันเนาะอย่างเช่นเห็นไหมตรงนี้นะครับ EMA 25 ตรงนี้เนี่ยเส้นมันก็จะวิ่งบอกเทรนด์ใช่ไหมนี่ขาลงอยู่ นะครับถ้ากราฟเนี่ยมันอยู่ใต้เส้น EMA 25 เนี่ยนะครับ มันก็จะเหมาะกับการเทรดลงนะครับถ้ามีลูกศรอยู่ในช่วงนี้มันก็โอเคในการกดลงนะ ฮะส่วนถ้าเป็นเทรนขาขึ้นอย่างเงี้ย นะครับถ้าลูกศรถ้า ตัวกราฟมันอยู่ด้านบนเส้นนะครับแล้วลูกศรมันชี้ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็น่ากดนะครับเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าจะชนะมากกว่านะครับถ้าเกิดมันสวนอย่างเงี้ยเทรนขึ้นแล้วมีลูกศรชี้ลงอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะวินก็ได้แต่ว่าความเสี่ยงมันมีอยู่นะครับเราจะไม่กดก็ได้นะครับเพื่อปลอดภัยนะครับ ส่วน Parabolic SAR เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบอกนะครับว่าเทรนด์ของกราฟเนี่ยจะไปทางไหนนะ ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับก็บ่งบอกว่ากราฟเนี่ยนะฮะมันกำลังจะลงนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างนะครับคือกราฟขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดมาชน มันชนมากินเม็ดอย่างเงี้ยดูดิ มันขึ้นใช่ไหมแต่ว่ามันลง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 มาทับเม็ดตรงนี้กินเม็ดเนี่ยนะฮะแล้วเม็ดมันเด้งอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะแนวโน้มก็จะเปลี่ยนเทรนแล้วจากขึ้นจะกลายเป็นลงแล้วนะฮะมันก็จะลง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 นะครับลองสังเกตดูครับว่าเม็ดมันทำงานยังไงนะมันก็จะนะครับเป็นตัวบ่งบอกเทรนนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องหาจังหวะว่ารูปแบบไหนของกราฟที่จะไปชนเม็ดแล้วมันจะกัดเทรนหรือว่ามันจะกลับตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับต้องลอง backtest ดูพฤติกรรมของ Parabolic SAR แล้วก็กราฟที่มันทำงานร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะเอามาใช้ประกอบการตัดสินใจในเวลาฉุกเฉินนะว่าเอ๊ะควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะ นะครับก็นะครับเป็น สิ่งที่ควรจะต้องศึกษานะครับ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยสนใจเนี่ยรับ Signal ตัวนี้นะครับฟรีๆนะฮะทักเข้ามา QR Code ตรงนี้นะด้านขวาล่างนะครับทักเข้ามาแล้วก็ ทำตามเงื่อนไขผ่านปุ๊บคุณก็จะได้เข้าห้องสัญญาณตัวนี้เลยนะฮะสัญญาณมีทุกวันนะครับกดลิงก์เพื่อที่จะดูสัญญาณได้ทุกวันเลยนะครับบนทุกอุปกรณ์นะฮะ iPad iPhone Android นะฮะคอมพิวเตอร์นะครับอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เบราว์เซอร์นะครับทำได้หมดนะครับ เมื่อคุณเข้าห้องสัญญาณแล้วคุณก็จะได้เข้าห้องเทคนิคลับด้วยนะครับเทคนิคลับนี้ก็คือจะมีโค้ชหลายๆท่านมาสอนวิธีการคัดกรองสัญญาณการเข้าสัญญาณการดูแนวรับแนวต้านการดูเทรนด์การดูแท่งเทียน สารพัดครับหลายๆอย่างนะฮะคุณก็สามารถที่จะศึกษาเพื่อที่จะนำไปใช้ประกอบการเข้าได้นะครับการที่เรามีสัญญาณไม่ได้หมายความว่า สัญญาณมาแล้วเราจะกดเข้าทุกออเดอร์นะครับเราจะต้อง คัดกรองด้วยนะฮะถ้าสัญญาณมันมาแบบไหนแล้วก็มาดูว่าเข้าเงื่อนไขไหมนะครับมันเป็นเทรนนี้ไหมสวนเทรนหรือเปล่านะ ถ้ามันตามเทรนแล้วมันชัดเจนเนี่ยเราก็จะกดนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสวนเทรนแล้วมันดูเสี่ยงๆเราก็ไม่กดก็ได้ครับหรือใครจะกดก็กดไม้ละ30 บาทก็ได้ครับนะเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงนะได้ปลดปล่อยอะไรอย่างนี้นะผมเซตเป็นเงินถูกต้องก่อน ไปกด 3,000 นี่ยุ่งเลยนะเนี่ย <laughs> ครับก็ง่ายๆเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับ ลูกศรมานะครับ อย่างเช่นลูกศรมาแท่งนี้นะฮะก็จะเตรียมกดเวลามันเหลือ2วิของแท่งนี้นะ ก็จะกดลงไปนะครับแท่งนี้แท่งนี้ไม่วินนะเพราะมันขึ้นเห็นไหม อีกแท่งหนึ่งเราต้องทบเข้าไปอีกนะครับสรุปแล้วก็วินนะครับ มันก็จะประมาณนี้ส่วนแท่งนี้ พยากรณ์แท่งนี้นะพอเหลือ2วิของแท่งนี้กดปึ้งนะแล้วมันก็ขึ้นจริงสรุปตรงนี้ก็คือวินนะ เราจะมองเดี๋ยววินไม่ได้เรามอง loss ด้วยนะครับวิธีการเรามอง loss เป็นยังไงนะครับอันนี้มันขึ้นนิดนึงใช่ไหม แท่งนี้คือพยากรณ์ลูกศรเนี่ยพยากรณ์แท่งนี้นะครับพยากรณ์ว่ามันจะขึ้นแต่สรุปแล้วมันลงเห็นไหมเราก็ต้องทบไม้นะครับอันนี้ทบไม้1ไม้ ทบไม้ที่2นั่นแหละปึ้งนะฮะก็ยังลงอีกทบไม้ที่3ปึ้งก็ยังลงอีกนะครับสรุปเซตเนี้ย loss ไปนะครับเพราะว่า3ไม้ไม่ชนะเราก็จะ cut loss ไปนะครับอาจจะเจ็บตัวนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นระบบนะเราก็ต้องเทรดตามระบบนะครับหรือว่าคุณจะเทรด2ไม้ก็ได้นะฮะเพื่อป้องกันความเสี่ยงก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับลองไปปรับใช้ลองดูกลยุทธ์ของตัวเองนะครับว่ามันควรน่าใช้หรือเปล่านะ มาดู E G E J E J ก่อน E J มีแรงไหม ต้องดูรับแนวต้านด้วยนะครับว่ามันขึ้นไปเนี่ยมันจะชนแนวต้านหรือยังถ้ามันวิ่งมาถึงตรงเนี้ยผมว่า ถ้ามันไม่ทะลุนะมันน่าจะมีสิทธิ์เด้งลงนิดนึงแล้วก็เราก็รอมันย่อแล้วเข้าราคาที่ดีกว่าก็ได้ครับ ตอนนี้เราเซตเวลาไว้ก่อนนะ ถ้ามันอยู่แค่ตรงเนี้ยยังโอเคนะผมจะกดนะ4 3 2โอเคเอากระดึกกระดกขึ้นนิดนึง มันลงแล้วลงแล้วชนแนวแล้วลงเลยจริงๆด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรอทบนะลงมาเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวทบทีเดียว ช่วงนี้ออกไซด์เวย์หน่อยๆนะตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ครับขึ้นสุดลงสุดขึ้นสุดลงสุดนะเราสามารถ นะฮะกดตามรอบได้มันน่าจะ ไม่ขึ้นก็ลงไม่ขึ้นก็ลงในช่วงนี้นะครับEG EG EG ลงสวยๆนะครับ EG ตรงนี้นะฮะ EG นะครับ การที่ทะลุจากด้านบนลงมาปิดโซนด้านล่างได้นะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะไหลต่อแท่งหนึ่งนะครับเพราะนั้นเราเป็นจุดที่เราเข้าเทรดได้เหมือนกันนะครับ ในทางกลับกันนะครับกดขึ้นก็เหมือนกันนะครับกดขึ้นเห็นไหมแล้วแท่งนี้ก็ขึ้นเห็นไหมครับ อันนี้ต้องดูเทรนด์ด้วยนะแต่อันนี้ก็คือมันเทรนด์เม็ดมันอยู่ข้างบนแล้วนะครับเม็ดอยู่ข้างล่างมีสิทธิ์ว่ามัน จะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเซตไอ้นี่ก่อนดีกว่า มันจะไม่ทันนะ กดขึ้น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 โอ้ยไม่ทันเอ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว มัวแต่โมนะ แต่เม็ดมันอยู่ข้างบนว่ะ <laughs> มันจะร้อนไหมเนี่ย ถ้ามันลงมาขอให้มันถึงตรงเนี้ย ขอให้มันถึงตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็จัดไปนะครับโอ้อันนี้ก็ลงจริงด้วยนะครับสวยๆเลย อ่ะอันนี้ขึ้นอันนี้ลงขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันวินทั้งคู่นะ โอ้ขึ้นแป๊บเดียวเองขึ้นไปขึ้นไปนะขึ้นไปเลยลูกพ่อขึ้นไป ขึ้นไปครับ ยังไงก็แล้วแต่เตรียมราคาไว้เลยนะครับจัดให้ครบนะ ทั้ง3ไม้นะครับถ้ามันต้องทบก็ต้องทบนะฮะผมกดตามระบบนะฮะ มา ขอเป็นไม้สุดท้ายเก็บสวยๆกันแล้วกันนะครับ ถ้าไม่วินผมจะทบอีกนะ เม็ดอยู่ข้างบนก็จริงแต่ว่ามันออกลูกไซด์เวย์นะ มันก็เลยมีแนวมีแรงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในโซนนี้นะครับ จะวินแล้ววินแน่ๆแล้วอย่าสะบัดนะอย่าสะบัด3 2 1โอ้เยี่ยม กล้วยทอดนะครับผักชีนะฮะสวยงามนะครับแคปไปอีกรูปหนึ่ง อันนี้ก็เวลาผมแคปไว้มันก็ดีตรงที่ว่าผมก็เห็นนะครับว่า มันวินอยู่ กี่ไม้แล้วนะครับในไลฟ์นะครับ อันนี้ผมก็วินอยู่1 1 2 3 4 4ไม้แล้วครับโอ้สวยงามนะครับสำหรับวันนี้ ไม่มี loss เลยนะครับวินทุกไม้นะครับ ก็สัญญาณตรงนี้ก็ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับถ้าคุณคัดกรองเป็นนะครับแล้วก็ รู้จังหวะรู้การกดซึ่งทุกอย่างนะมีพื้นฐานในการสอนหมดนะคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ฟรีนะฮะเพียงทัก QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยถ้าคุณเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ผมเทรดให้ดูและ4ไม้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ mindset บ้างนะฮะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำงานธุรกิจอะไรอยู่แล้วก็หรือว่าอยู่ ทำเป็นงานประจำเนาะทำงานประจำทั่วไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่ารายได้ไม่พอนะครับมันหมุนไม่ทันอย่างเงี้ยลองเปิดใจกับอันนี้เขาเรียกว่า binary option นะครับเป็นการเทรดเพื่อที่จะ คาดคะเนค่าเงินที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะว่ามันจะขึ้นหรือลงต่ำกว่าเส้นหรือว่าสูงกว่าเส้นนะที่เรากดเข้าไปนะฮะถ้าถูกก็คือได้เงินนะครับคล้ายๆกับไฮโลแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมีการวิเคราะห์ ดูกราฟนะครับซึ่งมันมีหลักการกว่าเยอะนะครับข่าวก็มีผลกระทบกับกราฟด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเรื่องข่าวนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจเรื่องข่าวเราก็ต้องดูเทคนิคการเทรดนะฮะซึ่งเราก็จะมีนะฮะคอร์สไม่ได้คอร์สเดี๋ยวก็คือไลฟ์ให้เข้าเรียนเลยฟรีๆนะครับถ้าคุณอยู่ในเงื่อนไขของเรานะครับดูได้7วันสบายๆนะครับ เรียบร้อยโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับไลฟ์จนจบแล้วนะครับ4ไม้เต็มๆถือว่า win rate 100% นะฮะ ใครสนใจนะครับ Sigzy Signal ดีๆอย่างนี้ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ QR code ตรงนี้นะสแกนมาแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าไลฟ์หน้าดีกว่านะครับ หวังว่าจะทักเข้ามานะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอ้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 
I never really know what's going on. And